สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นกับ ครูอาจารย์ อาจารย์ มิสเตอร์ อนิชอน อนิชอน I will not อ่า อ่านไม่ออก นะเราก็เริ่มกันเลย ออกไม่ได้หรอ ต้องกดตรงนี้อ่ะ ครูเดียวอย่าบัง โอ้ครูเต้นด้วยเหรอ แล้วครูต้องเต้นด้วยอ่ะหาเต้นด้วย อ่ะย่อย่อย่ออ่ะย่อย่อ มีท่าเต้นให้บอโอ้มีท่าเต้นด้วยอ่ะเต้นเต้นเต้น เอาย่อย่อย่อไอ้ โอเคโอเคแกล้งครูไปไปแต่ไปกันเถอะ ลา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  เออเออเดี๋ยว เอาครูปิดประตูใส่ด้วย ครูปิดประตูสมัยนี้ อ่าฮะขอปิดเสียงกันละกันกลัว เสียงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ขอขอปิดเสียงก่อนมันน่ากลัวครูว่าคุณครูอันนี้ทรอนเอาเพื่อนตายไอ้อ้าช่วยด้วย แม่ เสียง เสียงเหมือนเพลงไอ้นั้นเลยอะ เกมอะไรอะ เกม มิสเตอร์ฮอปใช่ปะ ไม่รู้แหละแต่ขอไปก่อนอุ้ยตกใจหมด เกือบเดินแล้วไหมล่ะ โอเคง่ายง่าย obby easy เปล่าเนี่ยโอเคไม่ easy แล้ว พอพูดปุ๊บตกปั๊บอืมมันนี่นะโอ้เดี๋ยวโอเค กดที่กดอันนี้ก็ไม่ได้อีก ไม่เป็นไรไม่ต้องกด เราได้แบบนี้ไป กดนี้ได้ไหมเนี่ยกดไม่ได้อีกโอ้ยเกมนะเกมโอ้ยเกือบโดน แต่พัดลมอ่ะโดนได้ ผู้เพื่อน ตรงนี้น่าจะลดใช่ปะโอเค เข้าใจปั๊บ เกือบแล้วเลย ไอ้นี่ไปเลยไปเลย รู้จักโอเค อันนี้มันไดชิวๆหูอันนี้เหรอ โอเค โอเค เฮ้ยสนามบาสเหรออุ้ยอยากเล่นบาสพอดีเลย เก็บบาสได้ไหมเนี่ย น่าเก็บ นะประตู โอ้ยตกใจหมด โอ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย <laughs> ครูอนิทน เรียกมิสเตอร์อานิทอนดีกว่า เรียกง่ายดี ไม่ง่ายหรอก แต่กูอยากไปวิ่งไล่ซี่ เหรอ เบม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  อุ้ย อู้ลูกโป่งน่าเก็บจังเอาเก็บไม่ได้ อ๋อ ขี้โกงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ขี้โกงได้ใช่ไหม อ่ะขี้โกงไม่ได้อ้าวและ ต้องมากระโดดเองและ เอาล่ะ ต้องกระโดดเองใช่เปล่า แหมกระโดดง่ายๆขี้โกงก็ไม่ได้ชอชอโอเค เล่นออบบี้นี่มันก็นะ อืม ง่ายดี ไม่หรอกมันไม่ง่ายหรอก อืมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอาไปไหน ยินได้สิแล้ว นะ ระวัง ระวังดัก กับกับอาบน้ำในคลอง กลัว ที่ไหนวะ กับกาบมาอย่างกับกาบมาแล้วกับกาบกับกาบ กับกาบกับกาบจะไปตามเร็วจัง กับกาบ กับกาบไปอาบน้ำในคลองออกไปซะ มันออกไม่ได้อ่ะอุ้ยตรงนี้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  เอาดิ เอาไปเลย โอ้ยไอ้ตอนนี้คุณคุณนะมันเคยเห็นที่รับ อ้าว นึกว่าลงได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ไหม นั่นนั่นนั่น ขึ้นไป เจาะโอเคได้ละ อันนี้ไง เย้ อยากถ่ายรูปกับครูจัง รู้สึกว่าอาชีพเมมันจะขึ้นใช่ไหม อ๋อจำไม่อ๋อจำได้แล้วมันงัดมันวันนั้นน่ะ เคยเล่นแล้วใช่ไหม อุ้ยรู้ได้ใช่ไหมแล้ว อ๋อเข้าใจแล้ว ได้อาชีพเมนแหละ เคยเล่นแหละ แล้วก็จำไม่ได้ ชอบ อาชีพเมนแล้วก็จบสิ อันนี้มาเล่นแมปซ้ำนะจ๊ะ ว่าเคยเล่นไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป อืมไม่เป็นไร เอาล่ะ อุ้ยอะไรอะ เลเซอร์แค่เลเซอร์หรอกไม่สามารถทำมา What the fuck
ยังคง ยังลำบาก ว่าเธอไม่เคย
อ่านไม่ออกไม่อ่านดีกว่า <laughs> คุณน่าจะยังไม่มามั้ง
มัน
ใช่เปล่า อะไรอะ At class ห้องศิลปะ ห้องศิลปะดีกว่า <laughs> ศิลปะ
แค่หลับตา
ศิล ปะโอเค
ฉัน
ได้เลย เออ What the fuck What is that เออลิซ่านี่ป่ะทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหข้างในยิ่งน่ากลัวแล้วรีบไปดีกว่า ตัวที่ ใช่น่ากลัวจังวะ ไม่เป็นไรเอ้ยห้องสีแดง ฆ่าตายดีกว่า ชอบ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอยากลงไปดูจัง ลงเอง ลงไปเลย ลงมานี่ก็แล้วกัน ไม่เจ็บ ชอบ ทำไมเขาต้องเอาประตูมาไอ้ไม่ใช่ประตูเลย อะ โรงอาหารเหรอ ใช่ปะ จำได้ไหมที่เราที่ เฉียพ่อควรต้องมาแน่เลย ขอปิดเสียงก็แล้วกันนะ น่ากลัว น่ากลัวปิดเสียงนะ ขอไปด้วยนะคะว่ากลัวมาแล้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 วครับพี่น้องโอ้ย บ่ใส่ดีบ่ใส่นี้โอ้ตัวใหญ่ด้วย อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย น่ากลัวจุง ไอ้พวกคูวินเอ้ย ไปไปไปนี่ไป ขึ้นขึ้นโอเคโอ้เปิดเสียง อ้าย เสียงมันจะแสบหูใช่ปะ ใช่ไหม ไม่น่ากลัวเลย พอมาทางนี้ สวิมก็แค่ไปสิ นี่เราอยู่ด้านไหนแล้วเนี่ย ด้านไหนก็ไม่รู้รีบไปดีกว่า อยู่ข้างหน้าสุดเลย ข้างบนสุดเลยไม่ใช่ข้างหน้า อะไรสวิมสวิมสวิม วีบ รีบขึ้นไปสิ โอเค เอ้ยกระโดดน้ำดีไหม กระโดดน้ำดีกว่ามามาอ้าวกระโดดก็ไม่ได้กระโดดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เลี้ยวไปตรงไหน นี่ใช่ปะ Get to the bus เขาให้ไปที่รถบัส
นี่สลิงเหมือนสวยตายไม่ใช่
โอเค ไปที่รถบัส สวยแล้ว อย่ามาไม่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 ให้เดี๋ยว อย่ามายุ่งกับตูหรอก ตูไม่ให้ยุ่งด้วยหรอก นี่ขอปิดเสียงนะคะน่าจะมามันมันน่าจะมารวมนะถ้าจะไม่ผิดเพราะเคยเล่นแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป เสียงพ่อครัวนี่แหละแสบหูมากเลย เอาละรีบขึ้นกันดีกว่า ไปไปอย่าอู้เสียงหนึ่งนี่ บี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  โอเค เปิด อันนี้ไงเสียงพ่อครัวเอ้ยทำไมรถ เอ้ยเดี๋ยวทำไมรถเอียง รถเอียงครับท่านผู้ชม รถเอียง รถ รถเอียงครับรถเอียง เมื่อไรจะถึงเนี่ยเอ้ยนั่นใช่ไหม ไม่ใช่นะ ใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วยเย่ ทำไมกระโดดหรอกระโดดกระโดดเอ๊ะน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 ะ ลงยังไม่ได้ อ๋อนี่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  ลงได้ เนี่ยรถบัสเอียง ถึงแม้นี่เล่นนี่เราเคยเล่นแล้วนะคะเพราะไม่ได้ไม่ได้ได้ชิปมันเพราะว่า เคยเล่นไปแล้วก็ไม่ได้ใส่คลิปอือฮึ อ่ะฮะอืม มา วิ่ง ขอไอ้แค่สปีดก็พอแล้ว อันนี้ก็ด้วย โอ้ยไม่เอา ชออะชอ อะชอเออเดี๋ยว ชออะชื่อเอ๊ะ ชอ อะแช่อะชื่อ What the เอ๊ะ เดี๋ยว โอเค วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้กันนะคะ บ๊ายบาย